เมื่อลูกค้ามีปัญหา เราจะไม่อยู่นิ่งค่ะ ต้องรีบไปหาคำตอบมาตอบลูกค้ากันค่ะ คลิปนี้เป็นการทดลองการเติมแก๊สไนโตรเจนคู่กับการใส่ซองออกซิเจน absorber อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากปัญหาของลูกค้าก็คือใช้กระป๋อง 1,350 ml ซึ่งเป็นกระป๋องขนาดใหญ่และผนังกระป๋องค่อนข้างบาง ใส่ออกซิเจน absorber และไนโตรเจนคู่กัน แล้วกระป๋องยังบุบอยู่ เรามาทดลองกันดูค่ะว่าปัญหาของลูกค้าอยู่ตรงไหน และจะแก้ได้อย่างไร กระป๋องนี้เราจะเติมเฉพาะออกซิเจน absorber 200 cc อย่างเดียวนะคะ สังเกตนะคะลักษณะกระป๋องก็จะนิ่มอย่างนี้นะคะ เรามาทดลองกันเลยค่ะ ต่อไปจะใช้ออกซิเจน absorber 200 cc และเติมไนโตรเจนค่ะ เติมไนโตรเจนให้เพียงพอนะคะ กระป๋องนี้ออกซิเจน absorber 300 cc ไม่เติมไนโตรเจนค่ะ กระป๋องนี้ออกซิเจน absorber 300 cc เราจะเติมไนโตรเจนกันนะคะ สังเกตนะคะ เวลาเติมไนโตรเจนเราต้องกันอากาศนะคะ แล้วก็รีบปิด แล้วก็รีบปิดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ไนโตรเจน leak ออกในระหว่างการปิด หรือ leak ออกน้อยที่สุด เดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองกันนะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง 4 ชั่วโมงผ่านไปสำหรับกระป๋องที่ไม่ได้บรรจุแก๊สไนโตรเจน ออกมาแบบนี้เลยค่ะ เสียรูปจ้ะ ส่วนกระป๋องที่ใส่ออกซิเจน absorber ทั้งสองขนาดคือ 200 ซีซี และ 300 ซีซี บวกกับการเติมแก๊สไนโตรเจนทั้งสองกระป๋องออกมาแบบนี้ค่ะ ไม่บุบแม้แต่นิดเดียว EP หน้าเราจะใช้เครื่องตรวจวัดอ๊อกซิเจนในกระป๋องหลังจากที่เติมแก๊สไนโตรเจนไปว่าเติมเท่าไหร่ เวลาแค่ไหน เหลืออ๊อกซิเจนในกระป๋องเท่าไหร่ ติดตามกันนะคะ